มีอยู่ครั้งหนึ่งอะครับว่ามีรถที่ออกมาจากที่พักอะ วิ่งแล้วออกมาขึ้นถนนเลย แต่ระหว่างนั้นนะเหมือนมีอะไรสักอย่างหนึ่งอะ คอยเตือนสติหรือดลใจให้ผมเนี่ยเบรกได้ทันนะครับทำให้ไม่เกิดอุบัติเหตุอะไรที่รุนแรง สวัสดีครับ ผมชื่อหนุ่ยนะครับ เป็นผู้ช่วย CEO บริษัทหนึ่งก็บางครั้งก็ต้องมีขับรถด้วย งานของผมอะบางครั้งก็ต้องตื่นเช้า บางทีมีตี 4มั่งตี 5บ้าง กลับบ้านก็บางทีดึกเลย เที่ยงคืนตี 1อะไรอย่างเงี้ยครับ แน่นอนครับ คนอยู่บนท้องถนนนะครับรถเยอะมาก รถติดด้วย ก็จะมีต้องระวังมอเตอร์ไซค์ต้องระวังคนนู้นคนนี้ อันเนี้ยคือมีน้องที่บริษัทแนะนำ บอกอันเนี้ยดีมากเลย นะเป็นของหมอปลายพายกระซิบเนาะก็ดังอยู่ในประเทศเนี่ย แนะนำมาเรื่องความปลอดภัยเรื่องอะไรต่างๆ แผ่นทองท้าววิรูปักษ์ ช่วยเรื่องโชคลาภเรื่องคุ้มครอง เรื่องความปลอดภัยอะไรอย่างนี้เนาะผมก็สนใจอยู่แล้วครับ มีอยู่ครั้งหนึ่งอะครับพอคือ CEO ต้องออกต่างจังหวัดบ่อยๆเนาะไปประชุมไปอะไรอย่างเงี้ย คราวนี้ต้องไปพัทยา ก็วิ่งเส้นมอเตอร์เวย์นะครับ ระหว่างตรงที่พักบางปะกงเนาะที่พักรถอะไรเงี้ยครับแต่บังเอิญเราไม่ได้พัก เราวิ่งตรงไปเลยเพื่อจะไปพัทยา กลายเป็นว่ามีรถที่ออกมาจากที่พักอะ วิ่งแล้วออกมาขึ้นถนนเลย แต่ระหว่างนั้นนะเหมือนมีอะไรสักอย่างหนึ่งอะ คอยเตือนสติหรือดลใจให้ผมเนี่ย รีบหันไปมองทางฝั่งนั้นก่อน ออกมาปุ๊บ ออกมาแบบอย่างไวมากเลยออกมาจากที่พักครับแต่ผมอะสามารถเบรกได้ทัน เหมือนมีอะไรดลใจให้ผมหันไปดูแล้วก็เบรกได้ทันนะครับทำให้ไม่เกิดอุบัติเหตุอะไรที่รุนแรง